พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆ ท่านนะคะ พบกับช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคะ ในคลิปนี้พาพี่พาน้องของเฮามาบำรุงดูแลผักกาดกวางตุ้ง ซึ่งน้องจิ๋วแจ๋วเพิ่นก็ได้บำรุงและก็ได้ดูแลรักษาเองกับมือเลยนะคะ พี่น้องคะ นี่คือการฉีดพ่นปุ๋ยเกล็ดตอนเช้าๆ หรือตอนเย็นๆ ก็ได้ค่ะ ปุ๋ยเกล็ดนี่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ซึ่งก็ได้ฉีดใส่ใบเพิ่นเนาะค่ะ ใส่ใบผักให้ผักงามเขียวขจีนะคะ นี่คือเวลาเฮาฉีดปุ๋ยเกล็ด เฮาจะฉีดแบบนี้นะคะ ผสมกับยาสารกำจัดหนอนก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้จิ๋วแจ๋วเพิ่นฉีดแต่ปุ๋ยเกล็ดเนาะ บ่อยากให้เพิ่นคลุกคลีกันกับสารเคมีเท่าใดนะคะ ก็เลยฉีดแต่ปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียว ปุ๋ยเกล็ดที่เฮาฉีดนี่จะเป็นตราทุ่งเศรษฐีนะคะ ใบก็งามแบบนี้ค่ะพี่น้อง เฮาก็สังเกตเบิ่งว่า ใบจะมีเพลี้ยมีหนอนบ่ ตัวนี้มันบ่มีหนอนค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้สมยาหนอนนะ ฉีดเฉพาะปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียวนะคะ ซึ่งปุ๋ยเกล็ดนี่จะได้มีธาตุสารอาหารทางใบค่ะพี่น้อง คือเป็นทางลัดของการใส่ปุ๋ยอีกทางหนึ่งนะคะ ในบางครั้งเราจะใส่ปุ๋ยเคมีนำค่ะพี่น้อง บ่แม่นแต่ปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียวนะคะ เอาปุ๋ยเคมีคือสูตร 18 12 6 เป็นปุ๋ยตราเด็กน้อย ใส่ผสม ใส่ก่อนที่ช่วงก่อนที่เฮาฉีดปุ๋ยเกล็ดเนาะ สำหรับปุ๋ยสูตร 18 12 6 นี่ เฮาจะใส่อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง คือกันกับปุ๋ยเกล็ดตัวนี้นะคะ ปุ๋ยเกล็ดตัวนี้เฮาก็จะฉีดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งคือกันค่ะ การฉีดปุ๋ยเกล็ดเนี่ยบ่เป็นอันตรายต่อเฮาค่ะพี่น้อง ถ้าขยันแน่ก็ 3-4 วันก็ฉีดได้นะคะ สำหรับปุ๋ยเกล็ดที่เฮาฉีดเนี่ย เฮาจะใส่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆ เลยค่ะพี่น้อง ต่อน้ำ 16 ลิตรนะคะ เป้ของเฮานี่เป็นเป้ 16 ลิตรค่ะพี่น้อง ให้ฉีดเฉพาะช่วงเช้าๆ นะคะ ให้ฉีดช่วงที่ใบผักของเฮาบ่เหี่ยวเฉานะคะ ใบผักให้ชุ่มชื้นแบบนี้ค่ะพี่น้องคะนี่ ใบผักมันจะเป็นใบผักที่สดชื่น งามเด้อค่ะพี่น้องนี่ 1 เดือนเท่านั้นนะคะ เฮาก็ได้รับผลผลิตแล้วนะคะ การทำสวนมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เฮาปลูกเองกินเอง บ่จำเป็นต้องซื้อในตลาด เพราะว่าของในตลาดเพิ่นบ่จักใส่สารเคมีเยอะแยะมากมาย แต่ตัวเนี้ยเนี่ย เฮากำหนดได้เองเลยค่ะพี่น้อง กะว่าเฮาจะ มันใหญ่พอได้กินนี่ เฮาก็หยุดการฉีดสารกำจัดแมลงนะคะ เพราะว่าสารกำจัดแมลงนี่จะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดห่วงใยผู้บริโภคก็สามารถกำหนดได้คือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากของตลาดนี่เพิ่นจะกำหนดบ่ได้คือเฮาปลูกเองนะคะ เฮาปลูกเองเนี่ย เฮากำหนดได้เลยว่าเฮาจะหยุดฉีดมื้อใด ฉีดตอนใดก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาจะต้องการฉีดนะคะ บรรยากาศในสวนจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยค่ะพี่น้องคะนี่ เลิกโรงเรียนมา มาสวนทันทีเลยค่ะ ในบางครั้งผักของเฮาเนี่ยก็จะมีหนอน มีเพลี้ยลงอยู่เด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นการดูแลเฮาต้องใส่ใจนำนะคะ ให้ดูแลใส่ใจ ถ้าเกิดว่าเพลี้ยมันได้ลงแล้วมันจะเอาบ่อยู่ค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องคอยฉีด ฉีดอย่างดูๆเด้ 3 วันฉีดครั้งหนึ่งนะคะ เอาให้อยู่เลยค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มต้นที่เฮาหว่านนะคะ 3 วัน 4 วันฉีดพ่นเลย พอมันหยุด บ่มีแมลงแล้ว เฮาก็ต้องหยุดฉีดนะคะ สารกำจัดแมลงนี่เฮาจะใส่เป็นอิมาเมกตินค่ะพี่น้องคะ ใช้เป็นอิมาเมกตินนะคะ นี่คือวิธีการปลูกผักกาดกวางตุ้ง หรือผักกระจ้อนดอกค่ะพี่น้อง เคล็ดลับของเฮานะคะ ที่จะให้ผลดีที่สุดคือการปลูกผักแบบเนี้ย จำเป็นที่สุดคือขาดบ่ได้ก็คือขี้ไก่แกบ หนึ่ง ขี้ไก่แกบ แล้วก็ปุ๋ย แล้วก็เป็นปุ๋ยเกล็ด คือปุ๋ยเคมีสูตร 18 12 6 แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดตราทุ่งเศรษฐีนะคะ มีสามอย่างแค่นั้นนะคะพี่น้อง แล้วก็ดูแลกันไป แล้วก็ลืมไปว่า สารกำจัดแมลงนำนะคะ สารกำจัดแมลงเนี่ย ขาดได้บ่ ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดปลูกแบบอินทรีย์นี่บ่ได้เลยนะคะ เพราะว่าแมลงเยอะแยะมากมายนะคะ เฮาปลูกแปลงยาวเด้อค่ะพี่น้อง แปลงน้อยๆยาวๆ นี่คือแปลงทดลองค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องของเฮาเบิ่ง เพราะว่าตัวนี้เป็นแปลงที่ทดลอง สามารถปลูกได้ตลอดเวลานะคะพี่น้องคะ นี่ปู๊นไกลๆเลยค่ะ รอชมผลงานของเฮาว่าแปลงน้อยๆแค่นี้ เฮาจะได้ผลผลิตแค่ใดนะคะ เฮาซื้อมัดละ 10 บาทนี่ได้น้อยๆนึงเด้พี่น้อง มัดละ 10 บาทนี่ได้สามสี่ต้นนึงเด้ เพราะว่าผักนำบ้านเฮามันแพงเนาะ ช่วงนี้ ผู้ใดที่สนใจอยากจะปลูกผักขาย เบิ่งในช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยนะคะ มีบอกวิธีการบำรุงตั้งแต่เริ่มต้นหว่านนะคะพี่น้อง ตัวนี้ประมาณ EP ที่ 4 หรือเปล่า EP 4 หรือ EP 5 นี่แหละพี่น้องคะ ทางเฮากะจำบ่ได้เนาะ พี่น้องให้เลือกเบิ่งเอานะคะ เริ่มต้นตั้งแต่มื้อหว่าน เคล็ดลับแต่มื้อหว่านนะคะ ก็ได้รองก้นหลุมด้วย รองก้นนานด้วยปุ๋ยสูตร 18 12 6 ใส่ตลอดจนกว่าเก็บเกี่ยวเด้อค่ะพี่น้อง กับขี้ไก่แกลบนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ ฟางค่ะ เฟืองข้าวนะคะพี่น้องคะ เฟืองข้าวต้องกลบทุกครั้ง ถ้าบ่กลบบ่ได้เด้อพี่น้อง พื้นที่ของเขามันจะแห้งเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ทางเฮากะขอโอกาสมาบอกกล่าวพี่ๆน้องๆ ถึงวิธีการปลูกผักกระจ้อน ผักกวางตุ้งเนาะค่ะ บรรยากาศสวนของเฮาอยู่ตามชนบท ผู้ใดมักชนบทแบบนี้ ให้เบิ่งคลิปของจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย มีหมดทุกอย่างเลย วิธีการปลูกพริก ปลูกมะเขือกะมีนะคะพี่น้อง ช่วงนั้นได้ลงคลิปตั้งแต่น้องเพิ่นอยู่ชั้น ป.6 จนตอนนี้น้องเพิ่นอยู่ ม.3 แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังแรงใจกับน้องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย หรือจะเป็นช่องป้าจอยเกษตร 5G ก็ได้เด้พี่น้อง ป้าจอยเกษตร 5G กะทำสวนเกษตรคือกัน แต่ว่าช่องนั้นเป็นการปลูกข้าวโพดนะคะ จะเน้นข้าวโพดนะคะ เพราะว่าชีวิตชนบทของเฮาอยู่กับการเกษตร เกษตรบ่รวยดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าสบายใจมากๆเลย กำหนดเวลาพักผ่อนได้สบายเลยค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องของเฮาเบิ่งบรรยากาศ หลังจากที่เฮาปลูกผักตัวนี้แล้ว ข้างขวาเนี่ย แปลงตัวนี้เฮาจะเก็บไว้ถ้าปลูกพืชผักของเฮาต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอชมผลงานของเฮาว่าเฮาจะปลูกแล้วสำเร็จแบบใดแน่นะคะ ว่าจะลงแตงกวาค่ะพี่น้องคะ จะลงแตงกวาขายพร้อมๆกันกับผักกระจ้อน แต่ว่าเฮาก็ต้องเอาผักกระจ้อนแปลงนี้ออกให้หมดซะก่อน ถ้าเกิดว่าเฮาปลูกตัวนี้บ่ทันได้วาย เฮาไปปลูกต่อ เวลาไถตัวนี้ออก ก็ย้านว่าเพลี้ยกระโดดเข้าแปลงใหม่ของเฮา เพราะฉะนั้นเฮาจะไถแปลงนี้ออกซะก่อน เก็บเกี่ยวผลผลิตตัวนี้ซะก่อน เดี๋ยวจั่งจะเริ่มต้นปลูกต่อๆกันไปนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ